นี่คือบาตร บาตรมีไว้สำหรับรับอาหาร ไม่ได้มีไว้สำหรับรับเงิน จึงเรียกว่าบิณฑบาต แปลว่ารับก้อนข้าวที่ตกลงในบาตร เงินไม่ใช่ปัจจัย ปัจจัยมีสี่อย่างเท่านั้น คืออาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค เงินไม่ใช่ปัจจัย แต่เงินคือของบาดใจ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเงินคืออสรพิษ เป็นอันตราย ทำให้พระภิกษุท่านมัวหมอง ทำให้พระภิกษุท่านผิดศีล ผิดวินัย พระพุทธเจ้าทรงห้ามไม่ให้ภิกษุรับเงินและทอง ถ้าหากรับเงินและทองนะถือว่าเป็นการผิดศีล ผิดวินัย ทำให้ไม่เจริญในธรรม ถ้าญาติโยมอยากให้พระภิกษุท่านมีความเจริญไม่เสื่อม ก็ไม่ควรที่จะเอาเงินไปใส่บาตรพระนะควรใส่อาหารก็เพียงพอแล้ว เพราะพระภิกษุท่านเป็นผู้ที่มักน้อยสันโดษ เป็นผู้ที่ไม่โลภไม่โกรธไม่หลง ใช้ชีวิตเรียบง่าย ท่านอยู่ได้ด้วยบุญ ไม่ใช่อยู่ได้ด้วยเงิน เพราะฉะนั้นญาติโยมไม่ควรเอาเงินไปใส่บาตรพระ ควรใส่อาหารก็เพียงพอแล้ว พระท่านอยู่ได้ด้วยบุญ ไม่ใช่อยู่ได้ด้วยเงิน ขออนุโมทนา สาธุ สาธุ